สวัสดีค่ะ วันนี้โบการเกษตรพาท่านมารู้จักหมากกินพลูนะคะ ตรงกับวันแม่วันที่ สิบสอง สิงหาคมเป็นวันแม่ โบเลยอยากแบ่งปันเรื่องราวดีๆของหมาก เพราะแม่ของโบยังกินหมากอยู่นะคะ หมากกินพลูหรือทางการเขาก็เรียกว่าหมากสง จะมีคล้ายกับเป็นพวกต้นมะพร้าว ต้นจาก เขาจึงเรียกว่าหมากเนี่ยเป็นผู้พืชตระกูลปาล์มนะคะ ขนาดลำต้นของหมากเนี่ยสูง เอ่อ ใหญ่ที่สุดเลยก็ถึง สี่สิบห้า เซนติเมตรทีเดียวเลยนะคะ เห็นไหมคะว่าใบของหมากเนี่ยจะคล้ายกับใบมะพร้าว แต่จะมีขนาดเล็กกว่าแล้วก็ความแข็งแรงของใบเนี่ยไม่เท่ากับใบมะพร้าว และผลของหมากจะมีลักษณะคล้ายลูกมะพร้าวนะคะ แต่ว่าลูกจะเล็กกว่า ลักษณะลูกเนี่ยจะคล้ายๆขนาดคล้ายกับไข่ไก่ การออกลูกของหมากเนี่ยจะออกลูกเยอะมาก เขาเรียกว่าในหนึ่งทลายเนี่ยจะมีเป็นร้อยๆลูกเลยนะคะ เห็นไหมคะ เยอะทีเดียวเลยนะคะหมากก็จะมีลำต้นที่ค่อนข้างไม่แข็งแรงนะคะ สมัยก่อนก็จะมีการชาวบ้านจะมีความนิยมในการขึ้นหมากขายนะคะ แต่ว่าก็อันตรายนิดนึงเพราะว่าต้นเขาเนี่ยจะมีความอ่อนจะหักในกลางต้นได้ง่ายนะคะ โอ้โห ลูกหมากเต็มเลยค่ะ แม่คงจะดีใจนะคะ เห็นหมากเยอะขนาดนี้นะคะแต่หมากที่ใช้กินนำมาทานกับพลูเนี่ยจะไม่นิยมเอาหมากอ่อนเกินไปหรือหมากแก่เกินไปนะคะ จะเนื้อเนื้อเต็มเขาเรียกว่าเนื้อเต็มเวลาเราผ่าออกมาครึ่งหนึ่งของหมากจะเห็นว่าเนื้อเต็มนะคะ อันนี้โบก็พามาดูลำต้นของหมากที่ต้นเขาเกือบที่จะเสื่อมสภาพแล้วนะคะ ลำต้นจะมีการโดนทำลายแล้วนะคะต้นนี้ก็ใกล้จะล้มลงแล้วนะคะ มีมดขึ้นด้วย ในทลายนี้ก็มีทั้งหมากแก่และก็หมากอ่อนนะคะ ก็คือชาวบ้านเขาเก็บไว้นะคะ และอย่างที่บอกก็คือหมากมีความสำคัญในใช้ในการกินพลูนะคะ และนี่คือคุณแม่กำลังเอาปูนขาวทาลงไปในใบพลูเพื่อที่จะเป็นส่วนประกอบในการตำหมาก และอย่างที่บอกว่าหมากที่โบกำลังหยิบเนี่ยเห็นไหมคะ เขาเต็มเนื้อเต็มพอดีเป็นหมากที่เหมาะสำหรับการทานกับพลูค่ะ และหมากเนี่ยที่เห็นโบเอามือกดลงไปเนื้อแข็งมากเป็นหมากที่แข็งนะคะ แต่ในหมากเนี่ยจะมีผลผลิตเยอะในช่วงเดือนนี้นะคะ ทำให้คุณแม่ก็สามารถเลือกทานหมากที่พอดีนะคะ ราคาถูกแล้วก็มีคนนำมาฝากแม่เยอะมากเลยนะคะ ในช่วงนี้ วันนี้โบก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชม ถ้าใครชอบก็กดไลค์ กดติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ สวัสดีวันแม่ค่ะ มาดูคุณแม่ตำหมากกันค่ะ